วิธีทำหลอดมีหลายเสียงแบบดังๆ ให้เราตัดสามเหลี่ยมในลักษณะนี้ จากนั้นรีดซ้ายรีดขวา แล้วก็ตัดยาวๆ แล้วก็เป่าได้เลย พี่นนท์มีของใหม่มาเล่นเป็น spinner จากหลอด ขั้นตอนแรกนะครับผมให้เราเตรียมหลอดมา 2 ไซส์ จากนั้นพับเข้ามา5เซนติเมตรแล้วก็ตัดสามเหลี่ยมในลักษณะนี้ทั้ง 2 ข้าง จากนั้นเราก็บีบด้านข้างนำเทปใสมาปิดรูแล้วก็ตัดสามเหลี่ยมเล็ก ๆ แบบนี้ทั้ง 2 ข้าง ติดเทปใสแล้วก็ตัดสามเหลี่ยมเล็กๆนะครับผมแบบนี้เลยโอเค ขั้นตอนต่อไปนำหลอดไซส์เล็กมาตัดในลักษณะนี้เลยครับผมจากนั้นก็นำใบพัดสอดเข้ามานำดินน้ำมันมาปิดตรงปลายก็เป็นอันเสร็จสิ้นเดี๋ยวพี่นนท์ลองเป่าให้ดูนะครับผม พี่นนท์มีของใหม่มาเล่นเป็นจรวดหลอดพลังลมแบบนี้เลย ขั้นตอนแรกเตรียมหลอด 2 ไซส์นะครับผมที่เสียบกันได้ในลักษณะนี้ จากนั้นเราก็มาตัดไซส์ใหญ่ประมาณนี้ จากนั้นเราก็มาตัดกระดาษสามเหลี่ยมเล็กๆนะครับผมแบบนี้ 3 อัน พอได้แล้วขั้นตอนต่อไปเราใช้เทปใสติดนะครับผมแล้วก็ตัดเทปใสครึ่งหนึ่งแล้วก็มาติดในลักษณะนี้เลย ให้เราติดในลักษณะนี้ทั้งหมด 3 แฉกนะครับผมแฉกที่2นะครับพับขึ้นนี่ให้เราติดแบบนี้นะครับผมทั้งหมด 3 แฉกนะโอเค จากนั้นนะครับผมนำเศษกระดาษมาเอาเหรียญบาทมาวางแล้วก็วาดนะครับ พอได้แบบนี้แล้วตัดสามเหลี่ยมแล้วก็ม้วนเป็นกลวยนะครับผม ม้วนได้แล้วเอาเทปใสติดนะครับ จากนั้นหยอดกาวและใส่ดินน้ำมันนะครับผมสำหรับใครที่ดูแล้วยังงงๆหรือไม่เข้าใจชมคลิปเต็มทางช่อง YouTube NonTachi ได้เลยครับผมชมได้เลย ใครเคยเล่นแบบนี้บ้างครับผมจับหลอดสองข้างหมุนจับแล้วก็ดีด นี่มันจะแตกเสียงดัง